คำถามที่เราพบบ่อยๆนะคะ เกี่ยวกับตัวจักรปักค่ะคำถามแรกเลยค่ะ ก็จะถามกันว่าถ้าเรามีเป็นตัวไฟล์รูปภาพนะคะ เราสามารถที่จะเซฟใส่ตัว USB เพื่อที่จะนำมาเสียบกับตัวจักรแล้วปักออกมาเป็นรูปภาพที่เราหาได้เลยไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะ ตัวจักรค่ะเขาจะอ่านไฟล์นามสกุลที่มันเป็นไฟล์สำหรับลายปักอย่างเดียว อย่างเป็นพวกไฟล์รูปภาพอย่างเงี้ยค่ะ ตัวจักรเขาจะไม่สามารถอ่านได้ค่ะ อย่างนี้แล้วถ้าเรายังอยากจะได้ตัวลายปักจากรูปภาพที่เราต้องการหา เราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้าง หลักๆแล้วก็จะมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือการจ้างตีลายปักนะคะ กับ 2 เราสามารถที่จะสร้างลายปักเองโดยผ่านตัวโปรแกรมลายปักได้ค่ะแต่ถ้าเราอยากได้ลายปักอื่นๆเพิ่มนะคะ เราสามารถที่จะหาดาวน์โหลดลายปักฟรี หรือซื้อลายปักได้จากบนเว็บไซต์ต่างๆค่ะ ถ้าเราจะไปจ้างเขาตีลายปักหรือเราหาลายปักเพิ่มนะคะ ตัวไฟล์ลายปักที่เราไปจ้างเขาตีหรือว่าหาเพิ่มอะค่ะ ตัวไฟล์ลายปักของเราจะต้องมีเป็นตัวไฟล์นามสกุล PES เท่านั้นนะคะ เพราะจักรของ brother อ่านได้แค่ตัวนามสกุล PES หากเป็นไฟล์นามสกุลอื่นนะคะ แล้วมาเสียบเข้ากับตัวจักรจักรเขาจะไม่อ่านค่ะคำถามถัดมานะคะ เราจะสังเกตว่าจักรปักทั้ง 3 รุ่นของเราค่ะ จะมีแสงไฟนะคะ โชว์อยู่ที่ปุ่มปักอัตโนมัติของเรานะคะ ทั้ง 3 สี สีแรกเลยค่ะ จะเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่าจักรพร้อมที่จะทำงาน เราสามารถที่จะกดให้จักรปักได้เลยค่ะสีถัดมานะคะจะเป็นสีแดงค่ะ ถ้าปุ่มขึ้นสีแดงแสดงว่าจักรยังไม่พร้อมที่ทำงานนะคะจักรไม่พร้อมที่ทำงานหลักๆแล้วอะค่ะ ก็คือ 1 บางทีเรายังไม่ได้ยกตีนผีลง 2 หน้าจอของจักรค่ะ เรายังไม่ได้กดให้มันจบกระบวนการเสร็จสิ้นพร้อมที่จักรจะปักนะคะ ตัวปุ่มเขาก็จะโชว์สีแดง ถ้าปุ่มขึ้นสีส้ม แสดงว่าเรากำลังทำการกรอด้ายอยู่นะคะจักรเขาก็จะบอกเราว่ามันกำลังกรอด้ายอยู่มันยังไม่สามารถที่จะปักได้ค่ะคำถามถัดมานะคะ หลังจากที่เราเปิดเครื่อง แล้วแตะที่หน้าจอจักรแล้วจักรเขาจะขึ้นข้อความนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะตกใจนึกว่าจักรมีปัญหาอะไร จริงๆแล้วจักรเขาจะแจ้งเตือนเพื่อเซฟความปลอดภัยของเรานะคะ ก่อนที่ตัวแขนสะดึงค่ะจะทำงาน ให้เรามองว่ามีสิ่งกีดขวางตรงจักรของเราไหมถ้ามีให้เราเอาสิ่งกีดขวางออก เพราะเวลาที่แขนสะดึงเลื่อนนะคะมันจะได้ไม่ไปทำลายของข้างๆ หรือว่าทำลายจักรของเรานะคะ ซึ่งจักรทั้ง 3 รุ่นนะคะ จะขึ้นข้อความแบบนี้เลยค่ะ เราก็เพียงแค่กดโอเคจักรก็พร้อมทำงานค่ะคำถามถัดมาที่เราเจอบ่อยนะคะ พอเรากดหน้าจอแล้วขึ้นข้อความแบบนี้ อันนี้ข้อความเขาแสดงว่าตำแหน่งเข็มของเราอะค่ะ ไม่ได้อยู่จุดที่ถูกต้องของตัวจักรนะคะ จักรมันจะไม่ทำงานให้เรานะคะ ถึงเราจะกดโอเคปุ๊บหน้าจอแสดงแบบเดิม แต่พอเรากดอีกปุ๊บหน้าจอก็จะกลับมาเหมือนเดิม วิธีแก้ไขง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่เราหมุนวงล้อด้านข้างของตัวจักรที่รอยบะของวงล้อ ให้ตรงกับรอยบากของตัวเครื่องค่ะจักรก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติค่ะข้อความของตำแหน่งเข็มตัวนี้นะคะจะขึ้นเหมือนกันทั้ง3รุ่นเลยค่ะคำถามถัดมานะคะมันจะเป็นข้อความที่ขึ้นว่าเวลาที่เราใส่ตัวแท่นปักอะค่ะไม่สนิทกับตัวจักรค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะเราสามารถที่จะเลือกลายได้ตามปกติถึงแม้ว่าแท่นปักของเราอะค่ะมันจะต่อไม่สนิทกับตัวจักรนะคะแต่พอเดี๋ยวเราจะให้จักรเริ่มทำงานค่ะจักรมันจะไม่ทำงานให้เราค่ะเราจะเห็นว่าพอเรากดปุ่มเพื่อที่จะให้ตีนผียกลงค่ะจักรจะไม่ทำงานค่ะจะขึ้นข้อความตัวนี้ขึ้นมานะคะข้อความตัวนี้เขาจะแสดงบอกเราว่าตัวแท่นปักของเราอะค่ะมันไม่สนิทเราจะขยับแท่นปักให้สนิทนะคะโดยการที่เรากดปุ่มโอเคก่อนค่ะ แล้วก็ปิดตัวเครื่องค่ะให้เครื่องดับก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะขยับแท่นปักค่ะให้สนิทแล้วถึงจะเปิดเครื่องใหม่ค่ะพอเราใส่ตัวแท่นปักสนิทเรียบร้อยนะคะมันก็จะกลับมาอยู่ที่ตัวหน้าจอเดิมจักรเราก็พร้อมที่จะทำงานได้แล้วค่ะเห็นไหมคะขึ้นไฟสีเขียวคือจักรพร้อมที่จะทำงานได้แล้วค่ะคำสั่งตัวนี้นะคะที่ขึ้นหน้าจอจักรค่ะจะเป็นเหมือนกันทั้งจักรปักทั้ง3รุ่นของ brother ค่ะคำถามถัดมานะคะระหว่างที่เราใช้งานจักรอยู่นะคะแล้วเราเกิดไปดึงแขนสะดึงออกมาค่ะจักรมันก็จะเกิดการกระพริบแบบนี้พอหน้าจอกลับมาแบบนี้เราแตะที่หน้าจอก็จะมีคำสั่งตัวนี้ขึ้นมานะคะคำสั่งตัวนี้เหมือนเดิมเลยค่ะตัวนี้ก็คือคำสั่งที่บ่งบอกว่าจักรยังไม่พร้อมใช้งานให้เราตรวจเช็คความถูกต้องของตัวแขนสะดึงของเราก่อนวิธีการก็คือให้เราปิดเครื่องแล้วก็ดันตัวแขนสะดึงของเราตัวนี้ให้กลับเข้าไปให้ตรงจุดก่อนแล้วถึงจะเปิดเครื่องใช้งานได้ตามปกติค่ะเพียงเท่านี้ค่ะเราก็ใช้งานจักรได้ตามปกติค่ะคำสั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกันทั้ง3รุ่นเหมือนกันค่ะคำถามถัดมานะคะถ้าลายที่เราจะปักนะคะถ้าเราเลือกสะดึงที่ไม่เหมาะสมกับตัวไซส์ที่เราจะปักค่ะจักรจะไม่ทำงานถ้าตัว ลายปักของเรามีขนาดใหญ่แต่เราใส่สะดึงอันเล็กลงไปจักรเราจะไม่ทำงานค่ะลายของเรานะคะที่เรายกตัวอย่างเลือกขึ้นมานะคะลายตัวนี้ค่ะมันจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ16 คูณ 10 เซนนะคะถ้าเราใส่สะดึงไซส์10 คูณ 10 เข้าไปค่ะซึ่งสะดึงไซส์นี้ค่ะมีขนาดเล็กกว่าลายที่เราจะปักนะคะเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเครื่องไม่ทำงานค่ะ ยกตีนผีลงนะคะตัวไฟสีแดงเขาจะขึ้นนะคะว่าตัวจักรไม่พร้อมทำงานค่ะให้เรากดยังไงอะค่ะจักรก็จะไม่ทำงานจะเห็นข้อความขึ้นมาว่าตัวลายปักของเราค่ะใหญ่เกินสะดึงที่เราจะใช้งานค่ะเราจะต้องเปลี่ยนสะดึงค่ะให้มีขนาดใหญ่ขึ้นหลังจากเราเปลี่ยนตัวไซส์สะดึงเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะกดวางตีนผีลงค่ะเราจะเห็นตัวไฟของเรานะคะเปลี่ยนเป็นสีเขียวตัวนี้คือจักรพร้อมที่จะทำงานแล้วค่ะก่อนที่เราจะเลือกลายปักนะคะเราก็จะต้องเลือกให้มันมีความเหมาะสมกับตัวสะดึงหรือเราจะเลือกใช้สะดึงไซส์ไหนเราก็จะต้องดูว่าลายปักของเราอะค่ะมีขนาดเหมาะสมกับสะดึงหรือเปล่าค่ะคำถามที่เจอบ่อยๆอีกคำถามหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดหลอดไหมของเราอะค่ะมันมีตัวหลอดไหมที่เป็นขนาดเล็กแบบนี้นะคะเราก็จะสามารถที่จะเสียบเข้าตัวแกนเสียบตัวไหมปักหรือด้ายของเราได้ตัวนี้นะคะแต่ถ้าหากตัวไหมของเราซึ่งหลักๆแล้วอะค่ะเพื่อเป็นการประหยัดนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ตัวไหมที่เป็นหลอดใหญ่อย่างนี้นะคะคำถามก็คือเราไม่สามารถที่จะเอาตัวหลอดไหมของเราตัวนี้ค่ะเสียบเข้าในตัวแท่นเสียบตัวนี้ได้ นะคะ แล้ววิธีการเราจะวางไหมยังไงใช่ไหมคะเราก็จะเอาตัวไหมของเราตัวนี้นะคะวางไว้ด้านข้างด้านหลังของตัวจักรของเราแบบนี้นะคะ อย่าให้มีสิ่งกีดขวางให้ตัวเส้นไหมของเราอะค่ะจะออกนะคะและเราก็จะร้อยตัวไหมของเราค่ะตามปกติค่ะคำถามถัดมานะคะว่าเราควรจะใช้เข็มแบบไหนสำหรับงานปักของเรานะคะส่วนใหญ่แล้วอะค่ะถ้าเป็นจักรเย็บผ้าเราก็จะมีเข็มเย็บผ้าโดยตรงนะคะจักรปักก็เหมือนกันค่ะเราควรที่จะเลือกใช้เข็มปักสำหรับงานปักของเราโดยตรงจะทำให้ฝีเข็มของเราค่ะออกมาสวยเนียบค่ะส่วนตัวไหมหรือด้ายที่เราจะนำมาปักประจักษ์ปักของเรานะคะเราจะไม่นำตัวด้ายเย็บผ้าของเราค่ะมาปักนะคะเพราะว่าตัวเส้นด้ายอะค่ะมันจะค่อนข้างหนามีความหยาบกระด้างมากกว่าตัวเส้นไหมปักโดยตรงของเรานะคะเราจะใช้เป็นไหมปักด้วยตัวเส้นไหมปักของเราจะเส้นเล็กมีความละเอียดแล้วก็มีความมันเงานะคะเวลาที่เราปักลงไปจะทำให้ชิ้นงานของเราค่ะสวยค่ะด้านบนนะคะของตัวปักค่ะเราจะใช้เป็นตัวไหมปักนะคะส่วนตัวด้ายล่างของเราอะค่ะเราก็จะไม่ใช้ด้ายเย็บผ้ามากอเป็นด้ายล่างในการปักนะคะเราจะใช้เป็นตัวด้ายล่างสำหรับปักโดยเฉพาะด้วยตัวเส้นด้ายของเราอะค่ะมันจะเล็กนะคะเป็นเส้นที่เล็กมีความละเอียดแล้วก็เนียนมากกว่าตัวด้ายเย็บของเราค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ที่เอ็มมารีวิวความแตกต่างของจักรปัก brother ทั้ง3รุ่นหากมีคำถามเพิ่มเติมหรือข้อแนะนำเพิ่มเติมค่ะสามารถฝากคำถามเข้ามาผ่านทาง inbox ของเพจ Facebook นะคะ brother จักรปักจักรเย็บคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ